นะโอ้โห เว็บพันแซงเว้ย รถไหนเออ ไอ้เหี้ย มันเกี่ยวเกี่ยวว่างไอ้สัตว์
คลิปนี้ผู้ใหญ่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและเด็กอายุเกินกว่า แปดสิบ ปีห้ามดูคนเดียว ควรที่จะมีผู้ที่มีวุฒิภาวะทางความคิดและพิจารณญาณในการรับชมข้างๆด้วยนะจ๊ะตุยพูดผิดขอโทษที This clip is for adults under eighteen and children over eighty. Do not watch alone. There should be someone who has some mental maturity and consideration in the viewing side, too. Oops, I'm wrong. I'm sorry.
สวัสดีชาว biker ทั้งหลาย ก็วันนี้เดี๋ยวลอง มุมกล้องก่อน คือเมื่อวานลอง test ไมค์แล้วนะฮะทุกคน ปรากฏว่าเสียงมันก็ยังช็อตอยู่ แต่ มันมันลดน้อยลง วันนี้ก็เดี๋ยวลองมุมกล้อง ไม่รู้ว่ามุมมันจะสูงไปหรือว่าต่ำไป ทุกคน ตอนแรกว่าจะไปสุวรรณภูมิเนี่ย เวลานี้ไม่ทันละ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมอยู่ลาดพร้าวร้อยสิบสอง กำลัง จะทะลุไปที่รามคำแหงห้าสาม เพื่อไปที่ ถนนกรุงเทพกรีฑา ไป ไปลองไมค์กันทุกคน เส้นนี้นะ ถ้าใครมากับรถยนต์ไม่แนะนำเวลานี้
Okay.
คือมัน มันทำถนนอยู่ทุกคน ว่าเขา จุเอ้ยจุเจาะ เจาะท่ออืมดูข้างหลังน่าจะสวย ว้าวน้องแว่นสวยจัง เสียงท่อประมาณนี้ผมว่าโอเคนะถ้าอยู่แบบ
Okay.
ซอยคนเยอะๆ ถ้าคนเยอะผมว่า มันจะดังไป พอมันดังปุ๊บมันจะเป็นที่จับตาของคนอื่น คือถ้าคนทั่วไปไม่ไม่เท่าไหร่ พี่หมวดพี่หมวด <laughs> โอ้ ถ้าผมมีเวลาผมจะไม่มาทางนี้เนี่ย ผมจะไปเส้น เส้นเลียบด่วนเพราะว่าตรงนี้มันติด เดี๋ยวดูข้างหน้านู้นนะตรงซอยห้าสามรถโคตรติดเลย วันนี้แม่งอากาศโคตรดีว่ะ มาแล้ว รถเริ่มติดละทุกคน เห็นไหม เป็นที่ผมพูดจริงๆมันจะติดตรงนี้แหละทุกคนตรงแยกข้างหน้าเนี่ย ขับบิ๊กไบค์อย่าลืมใส่หมวกนะทุกคน มันอันตรายไม่ใช่อะไรหรอก ตำรวจจับมันก็คืออีกเคสหนึ่ง แต่มันอันตรายอะดิ เพราะว่าเราไม่รู้ไง มันจะมีช่วงที่เราแบบ <laughs> อยากเปิดคันเร่งอะไรอย่างเงี้ย จอดเทียบเวฟพัน
Okay. Wow.
คือสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึง เปลี่ยน เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยไอ้มือคลัตช์เนี่ยเพราะว่าเนี่ยเวลารถเยอะๆอย่างเงี้ย มันนุ่มไง ไทยพวกนู้นมันนุ่มไงไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันหนักอ่ะแล้วมันพอมันหนักปุ๊บ มันจะเมื่อยมือเราอ่ะเข้าใจปะในไอ้ตรงเนี้ยเห็นปะมือ จี้ตูด หนึ่งจุดเก้า หน่อย
Yeah.
โห อัดสองเลยอะแบ่งกันก็ได้
อืม
เนี่ยหลัง
อย่าเสือก
หลังว่างอยู่เนี่ย โคตรเหนื่อยเลย ชอบของ แซด เอ็กซ์ อะปั๊บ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  L ไม่ค่อยมี
What?
แต่อีกนิดเดี๋ยวผมจะปิดกล้องเก็บแบตไว้นะทุกคน โห มันจะหมดอีกแล้ว เชี่ย ผมจะไปถ่าย มีคน เขาเรียกอะไรวะมีคอนเทนต์หนึ่งโอ้ยเหี้ยโอ้ หลังสะดุ้งเลยสัส เนี่ย มึงจะเลี้ยว อยู่การเลเลยสัตว์ กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาไอ้เหี้ย เดี๋ยวผม หารถที่แบบเบาๆก่อน ตรงไหนที่มันไม่ค่อยมีรถเดี๋ยวไปทำ คลิปตรงนี้กัน ออกมาก่อนขี่เท หน้าโอ้โห เว็บพันแซงเว้ย เดี๋ยวออมที่ไหนอะเว็บพัน อ่าเจอแล้ว เจอแล้วเจอสถานที่ทำแล้ว เดี๋ยว อืม เว็บพันหายไปไหนเว็บพัน <laughs> กะว่าจะชนมือสักหน่อยหายไปแล้ว
Okay.
ไม่สนุกว่ะขับคันเดียว เอาว่าขี่ขี่เบาๆแล้วทุกคน
Okay.
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ลองลองไปแล้ว เอาเอาประมาณนี้ทุกคน มันต้องติดของว่าทุกคนด้วยวันนี้ เพื่อนๆดีกว่ามัน มันไหนโอ้โห สุดกูไม่ตามมึงหรอก <laughs> กูแซงกูตามมึงมึงคงไม่ทันหรอก เหมือนมันจะให้ตามว่ะเพราะว่าขี่ขี่เบาๆแล้วทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ก็ลองลองไปแล้ว เอาเอาประมาณนี้ทุกคน ครับพี่อยากให้ตามได้ผมตามเออ แต่แต่จริงๆของเขาแรงกว่า ของเขาเครื่องพันเท่าไหร่วะพันสองพันห้าไม่รู้พันสี่มั้ง ไม่รู้อ่ะ โอ้อยากจะได้แรงเขาหน่อย ตามแล้ว กูจะแซงก็แซงไปเลย กูขับประมาณเนี้ย ไม่ใช่เลยหรอกน้ำมันกูจะหมดอีก แต่ถนนมันดูดิดูดิดูสภาพเดี๋ยวดู เออ เติมน้ำมันร้อยหนึ่งดีไหม ร้อยหนึ่ง เออ น้ำมันร้อยหนึ่งครับทุกคน อย่างน้อยมันก็ปลอดภัยดีวะ อียี่สิบเก้าห้า เก้าห้าโน้นก็มีเว้ยกูเอาตรงโน้นดีกว่า เก้าห้า เติมแค่ร้อยหนึ่งพอทุกคนไม่มีตังค์ละ อ่าเก้าห้าร้อยหนึ่งครับ กู เดี๋ยวนะ ต้องลงไหม เอา เอาเอา ยังงงง ครับ เท่านี้ก่อนทุกคน เอาแบบ ชมวิวชมบรรยากาศนะทุกคน ทุกคนอีกแล้วไอ้สัตว์ เอาประมาณนี้นะเพื่อนๆเออ ทำไมไมค์มันได้ยินข้างเดียววะ โอ้ขอให้ไมค์ได้ยินเสียงแบบ เน้นๆเถอะ โอ้ยางแบบ โคตรดี แต่ถนนไม่ดี โอ้ต้องระวังวะเนี่ย มีอะไรหล่นบนหัวนี่ อันตราย ผมถึงไม่ค่อยอยากจะ ลงหน้างานเท่าไหร่นะจริงๆทำงานด้านนี้นะพวกงานก่อสร้างเนี่ย แต่ไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ย ถึงบอกไงว่าเราต้องเข้าใจ เอ่อช่างนะฮะ ที่แบบ ทำงาน ยี่สิบสี่ชั่วโมงบางคน นะฮะ เขาเหนื่อยเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อพวกเรานะเนี่ยดูเนี่ยก็ทำรถไฟฟ้า เพื่อพวกเราเลย รถติดแล้ว น่าจะประมาณ ทุ่มทุ่มหนึ่งฝนน่าจะตกละคิดว่านะ ป้า คนซ้อนก็อือ
รถติดนะทุกคนรถติดรถติด เว็บพันมาแรงจริง ฝั่งนู้นน่าจะติด ติดกว่าอีก มาแล้วว่ะฝน มาละ ฝั่งนี้ฝนน่าจะติดกว่าอีก
เราไปแซงเขาอย่างนี้ไม่ดีเลย ไอ้เหี้ย <laughs> แม่งเกี่ยวเกี่ยวว่างไอ้สัตว์ เขินไปดิ <laughs> ไม่กลัวตาย โอ้ยแค่ ไปบางกะปิเบี่ยงขวาใช้ช่องทางพิเศษ ผมจะไป พัฒนาการ ถิ่นเก่าผม ขอขี่แบบเรื่อยๆโอ้โหเบรกมันดีเหลือเกิน อ๋อแบตจะหมดแล้ว แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อ๋อแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ in love